ที่กายนะระลึกรู้เวทนาก็รู้แต่เวทนาแล้วจบที่เวทนาอันนั้นไม่ไปต่อหรอกนะกลายเป็นเพ่งเพ่งกายเพ่งเวทนา แต่ถ้าจิตเราตั้งมั่นจริงๆนะสติรู้กายที่เคลื่อนไหวนะ แล้วถ้าเคยหมายรู้มาแล้ว มันจะรู้ทันทีนี่มันไม่ใช่เรา แต่ถ้ามันไม่เคยนะช่วยหมายนิดนึงนะมือนี่มันเคลื่อนไหวกระดุกกระดิก เหมือนไอ้ตัวที่ยืนข้างถนนนะเห็นไหม ที่มันโบกมืออย่างเงี้ยนะเนี่ยเราเห็นไอ้ตัวนั้นมันไม่เคยคิดนะว่ามือมันนะแต่เราคิดมามันใครโง่กว่ากันก็ไม่รู้นะ ไอ้ตัวนั้นมันก็แยกๆไปทั้งวัน นะเนี่ยถ้าเราสติ ระลึกรู้จิตเราตั้งมั่น เราหมายรู้ลงไปมันรู้สึกแวบขึ้นมาเลยนะมันไม่ใช่เราอ่ะ นะมันไม่ใช่เรา งั้นองค์ธรรมที่จะทำให้เราพัฒนานะ มี ทั้งสมาธิทั้งสติทั้งสัญญานะช่วยกันทำงาน นะ แล้วสุดท้ายปัญญาจะเกิด วันนี้เทศให้ฟังเท่านี้ เอาไปทำนะ หลวงพ่อเทศให้ฟังแล้วก็อุตส่าห์ เอาไปทำเข้า เหมือนที่หลวงพ่อไปเรียนจากครูบาอาจารย์นะท่านสอนแล้วหลวงพ่อก็อุตส่าห์ไปทำ ภาคเพียรทำนะล้มลุกคลุกคลานทำผิดบ้างถูกบ้างไม่เป็นไร อดทนปฏิบัติไปแล้วเรียนรู้ไปเอ๊ะที่ทำอย่างนี้ ทำไมจิตมีแต่ความสุขนะพอจิตมีแต่ความสุขมันผิดตรงไหนวะเนี่ยคิดอย่างนี้นะ ทำไมพระพุทธเจ้าว่าไม่เที่ยงจิตเราเที่ยงจิตเรามีแต่ความสุขมันผิดตรงไหนนะเนี่ยค่อยๆสังเกตเอา นะ การที่เราคอยสังเกตตัวเองนะว่าสภาวะที่มีที่เป็นนะ มันสอดคล้องกับคำสอนของพระพุทธเจ้าไหมอันนั้นคือโยนิโสมนสิการ นะ โยนิโสมนสิการสำคัญมากนะโดยเฉพาะในยุคนี้นะ กัลยาณมิตรนะก็สำคัญคู่กับโยนิโสมนสิการแต่ยุคนี้เราไม่รู้ว่าใครเป็นกัลยาณมิตรนะ เห็นไหมพระอรหันต์ทั้งหลายที่ยกย่องกันนะ ปาราชิกไปตั้งเท่าไหร่แล้ว สาธุองค์นี้ผ่องใสเป็นพระอรหันต์ เอาหันไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะ เนี่ยเราไม่รู้ว่าใครเป็นกัลยาณมิตร เพราะงั้นโยนิโสมนสิการสำคัญมากอย่างงมงายอย่างโง่ นะ อย่างโง่ งั้นพยายามดูลงไปเลยไอ้สิ่งที่เราปฏิบัติอยู่เนี่ย ผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันสอดคล้องกับคำสอนของพระพุทธเจ้าไหม หลวงพ่อเคยทำผิดนะจิตสว่างว่างอยู่ข้างนอกนะมีแต่ความสุขอะ นานๆไปนะเรารู้สึกทำไมเที่ยง ทำไมมีแต่ความสุขทำไมบังคับได้ทำได้อยากอยู่ตรงนั้นนานแค่ไหนก็ได้นะ มันผิดตรงไหนเนาะเนี่ยพยายามดู ผิดตรงไหนนะตอนนั้นดูไม่ออก พอดีเจอหลวงตามหาบัว เราไปกราบท่านนะเข้าไป พ่อแม่ครูอาจารย์สอนให้ผมดูจิตผมก็ดูจิตอยู่แต่ทำไมมันไม่พัฒนาเลย หลวงตาท่านหันกวับเลยนะ ไอ้ที่ว่าดูจิตนั้นดูไม่ถึงจิตแล้ว ต้องเชื่อเรานะตรงนี้สำคัญนะเราผ่านมาด้วยตัวเราเองเลยอะไรๆสู้บริกรรมไม่ได้ หลวงพ่อก็ท่านบอกงี้เราเข้าใจแล้ว นะท่านจะให้ ท่านบอกอย่างนี้เราดูไม่ถึงจิตนะแสดงว่าจิตอยู่ข้างนอกอ่ะ นะ แล้ววิธีแก้จิตที่อยู่ข้างนอกคือทำสมาธิเข้ามา หลวงพ่อก็มาพุทโธพุทโธพุทโธนะมันเป็นกรรมฐานที่ไม่ถนัดไม่ชอบพุทโธแล้วรำคาญหลวงพ่อชอบหายใจ หลวงพ่อก็เลย นั่งอยู่หลังท่านนั่นแหละห่าง 2-3 เมตรเองก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโธที่เราถนัดน่ะ หายใจอยู่ไม่กี่ทีนะจิตรวม จิตรวมเนี่ยรู้เลยว่าเราทำผิดตรงไหนที่ผ่านมาจิตไม่เข้าฐาน นะจิตไปว่างอยู่ข้างนอก นะ เนี่ย นานๆนะที่ต้องอาศัยครูบาอาจารย์ช่วยแก้ให้ นะส่วนใหญ่ก็จะช่วยตัวเองได้ด้วยโยนิโสมนสิการนี่แหละ เพราะงั้นอยากให้พวกเรานะสังเกตดีนะสังเกตเป็นของดี สังเกตตัวเองอย่าเข้าข้างตัวเอง สังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นมานะ มันสอดคล้องกับคำสอนของพระเจ้าไหม อย่างเราปฏิบัติอยู่เนี่ย เรารู้ทุกข์หรือเราอยากละทุกข์ เรา รู้ทุกข์ละความอยากหรือเราอยากละทุกข์อะไรเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คืออยากละทุกข์ทั้งนั้นอ่ะ ไม่มีใครอยากรู้ทุกข์หรอก เนี่ยมันกลับหัวกลับหางกับคำสอนของพระเจ้า มันเลยไม่เจริญ ถ้าเราสังเกตตัวเองได้นะมันจะไม่ติดขัดอะไรมาก การปฏิบัติ